สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบรรยายเกมระหว่าง สุดยอดเซียนอองรีหมากขาวนะครับ กับผมหมากดำนะครับสุดเอ่อ GMWarot เรามาดูกันว่าเกมจะเป็นยังไงนะ โอเค ขึ้นโคนมา นี่ผมจะไปเร็วนิดนึงนะครับ เพราะว่า เป็นเปิดหมากมาตรฐานนะครับเซียนอองรีเปิดม้าขวานะครับเบี้ยม้าขวาชัดเจนผมก็รับด้วยเบี้ยเก้ายังไม่บอกว่าเป็นม้าขวาหรือม้าเทียมม้าขวาผมรับด้วยม้าเทียมนะครับ เม็ดมาโคนเบี้ยริมนะเบี้ยก้ามปู ทุกท่านคงจะรู้วิธีแบบเล่นเอ่อเห็นเบี้ยก้ามปูมาเยอะแล้วนะครับ วันนี้เราจะได้เห็นวิธีการ เอ่อรับเบี้ยก้ามปูนะซึ่งในอนาคตก็จะมีคอร์สแบบว่าเจาะลึกในรายละเอียดให้นะครับเพราะว่าจริงอ่ะผมเป็นคนแรกที่เอารูปม้าเทียมคู่กลางมาปราบม้าขวานะครับซึ่งจะมีเกมที่ผมชนะอาจารย์บุญสืบได้นั่นเป็นรูปที่เป็นเกมที่สร้างชื่อผมเลยในการใช้ม้าเทียมคู่กลางยุคใหม่ผสมผสานกับ เอ ไอ นะปราบม้าขวา เกมนี้เป็นเบี้ยก้ามปูนะครับมาดูว่าผมจะรับมือไงผมก็แทงติดนะม้ามาแทงเบี้ยเบี้ยมา โคนคุณคุณเอาว่าเซนองดีก็ชัดเจนนะ เดินแต้มใหม่เป็นแต้มแบบ เอ ไอ เหมือนกันนะครับมาสู้กับม้าขวาม้าเทียมคู่กลางของผมนะเป็นเป็นม้าขวา เอ ไอ นะครับ ผมเลือกกดเซนองดีขุนหลบนะครับเพราะว่า ต้องเข้าใจว่าผมพร้อมที่จะระเบิดตัวนี้กินตัดแล้วก็ระเบิดหน้าขุนโจมตีซึ่งเซนองดีหน้าขุนจะบางกว่าผมผมจะตัวหนาแน่นกว่ามีโคนพร้อมปะทะโดยตรงนะครับ เอาละเซนองดีหลบขุนผมเปิดเบี้ยลุยต่อนะครับไม่สนนะครับเซนองดีขึ้นขุนเซนองดีพยายามที่จะตอนนี้เหมือนรู้ว่า เพียงพัมสีดำเล็กๆนะสีดำยึดพื้นที่กลางกระดานมากกว่าดูยังไงดูนี่ตึ๊บจึ๊บจึ๊บจึ๊บนะครับ นี่มากกว่านะครับ ยึดพื้นที่ center เป็นของสีดำหมดเลยนะผมเซนองดีนิ่งนะผมไปต่อนะครับผมปูสี่เบี้ยเลยนะครับยึดสี่ตัวเลยอ่าโอเคไม่ถ้าจะเฉยเมยเราขอยึดทั้งกระดาษเลยนะครับกินหัวเม็ดกินนะครับเพราะว่า ถ้าเบี้ยกินจะโดนม้ารุก กินแล้วก็เป็นแท่นแล้วมันก็จะไม่ค่อยดีเป็นแท่นอีกนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็เลย เม็ดกินเม็ดเอาเบี้ยกินเบี้ยกิน เบี้ยอักแทงมานะครับแทงกินกิน เบี้ยกินสวนนะครับเพราะว่าช็อตนี้ผมต้องกินเพื่อดูว่าเซนองรีอะไรถ้าเม็ดกินผมจะได้ขึ้นไปประจันบานเลยนะครับเซนองรีเอาเบี้ยกินผมเม็ดผมเบี้ยกิน หมากิน ถอยเม็ดนะครับขึ้นโคน เพราะว่า เซนองรีคงเห็นอยู่แล้วว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นโคนไปทางนี้ได้เราเดี๋ยวยึดตรงกลางกระดานเซนองรีเลยเอาโคนมารับนะครับผมก็ยกม้าไปโอเคม้าตัวนี้สวยมากเพราะว่าการม้าตัวนี้กลับไปแล้วก็มีม้า บี ห้า บี สี่ นะที่จะจับกินโคนที่ ดี สาม ด้วย มาถอยนะครับ ผมม้าจับ มา ไม่โอเคม้า ดี ห้า ม้า ดี ห้า เซนองรี นะม้า ดี ห้า เซนองรีถอยม้าผมเอาม้า บี สี่ จับโคนนะครับ เซนองรีกินเรือก่อนเลย อาจจะ อาจจะ move order ผิดนิดนึงนะครับเซียนอองรีน่าจะกินเรือก่อนนะครับเพราะแล้วพอผมกินเรือเสร็จแล้วค่อยถอยมานะครับโอเค โอเคขึ้นโคนมานะครับ โคน ซี หก นะครับขึ้นมารับนะครับเตรียมขึ้นเตรียมขึ้นยึดแท่นนะ เรือ โคนขึ้นไปขึ้นถอยม้านะเพื่อ เอาม้ามาต่อเอารับโคนกับอะไรประมาณนั้นนะครับเปิดทาง ผมเอาเรือไปกดม้าไว้นะครับขู่นะว่าจะเอาเรือกินม้าเม็ดกินแล้วกินโคนกินสองอะไรแบบนี้ เรือม้าต่อ ผมก็คิดอยู่ถ้ากินม้ามันก็ไม่ได้อะไรเม็ดกินแล้วม้าผมขาดอยู่เลยกินม้าครับโคนกินม้า บี แปด นะครับ เซียนองรีเดินขุนหลบเซียนองรีไม่เอาอะไรนะเอาขุนมา มาผูกโคนกลางนะเพราะว่าต้องเห็นนะเพราะว่าไอเดียผมจะยกมาไปยกมาจับถ้าไม่มีตัวผูกในโคนจะต้องถอยพอถอยเสร็จโคนไหลมาเป็นทางเลยนะครับ โอเคขุนถอยม้าจับขุนขึ้นม้าจับโคนนะครับ ตอนนี้หมากอ่าหมากดำได้เปรียบนะครับเพราะว่าโคนม้านี่ไม่ได้โคนกิน โคนจะกินโคนแล้วเรือกดอยู่สีขาวโดนตึงกำลังขาวขึ้นมาเตรียมเตรียมต่อโคนกลางกระดาษผมกันไม่ให้ต่อ เรือ หลบคุณนะอันนี้ไม่มีอะไรเป็นการโยกตัวผมไอเดียคือว่า จะเป็นอันนี้เราไปใหญ่มาก อ่าเรือจับแต่ผมก็เห็นโอ้เดี๋ยวเรือทะลุมาได้นะยังไม่พร้อม แล้วเรือจับนี่ก็เลยเอากลับที่เดิมก่อนถ้าทะลุมาก็ไม่ดีเพราะเดี๋ยวผมจะเข้าไปได้เซนองลีก็เดินก็แก๊ก ผมก็ขุนหลบ เซรีเอาเรือกดเอาละช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่เซนองลีเนี่ยพลาดแล้ว ถ้า ทุกท่านอยากจะลองคิดก็ลองหยุด pause วิดีโอไว้ตรงนี้ได้นะครับคือในเกมจริงเนี่ยผม เอ่อไม่กล้าเดินนะตัวตอนนั้นยังไม่กล้าเดินซึ่งจริงๆผมมีเป็นแต้มที่สามารถชนะเซนองลีได้ในน้ำตานี้ โอเค เดี๋ยวถ้าท่านไหนที่ยังคิดก็กด pause นะเดี๋ยวผมไปต่อแล้วโอเคอ่า best move ในตานี้แล้วชนะคือ จี ห้า ไอเดียคือจะแทง จี สี่ เพื่อให้โคนหลุดตำแหน่งขึ้นมาแล้วลุยลุยลงไปน่าก็เราจะต้องกินแล้วเอานอกในกินกิน เรือจับนะครับ best move นะแทงโคน โคนก็ต้องเลยมาถ้าลงไปก็ติดนะครับขึ้นมาแล้วก็โคนไหลเข้าไปนะครับ ไอเดียคือว่าเดี๋ยวจะกินโคนเขาต้องกินแล้วเพราะว่าโคนถอยไม่ได้โคนกินโคนโคนกินนะครับ ตอนนี้บอกก่อนว่าถ้ากินเนี่ยไม่น่าจะ work เพราะว่าจะโดนโคนลุกนะครับเรา เอ่อ จะโดนโคนลุกที่ เอฟ สาม อะไรแบบนี้นะครับแล้วมันจะในเช่นกิน โคนลุก นะครับพอตกลงไปนะครับ ลุกนะครับม้ากัดตาออกแล้วนะครับต้องเสียม้าฟรีนะครับเออแพ้เลยนะครับฉะนั้นเนี่ยกินกินเบี้ยไม่ได้นะครับฉะนั้นช็อตนี้เซนองลีก็จะต้องหลบขุนไป เอฟ หนึ่ง พอหลบขุนไป เอฟ หนึ่ง เนี่ย เราก็ไหลโคน ตามลงไปนะครับตามนี้เลย เราจะลุกจนแล้วนะครับถ้าม้ากินโคนก็ไม่ดีเพราะว่าจะกินหงายแล้วเดี๋ยวพอกินเบี้ยเราก็สามารถที่จะ เอามาเข้าไป ประกอบนะครับที่จะทำลูกจนอะไรประมาณนั้นนะครับทีนี้ ต้องพอถอยขุนเสร็จแล้วเนี่ยพอโคนปุ๊บก็ต้องหลบขุนอีกนะครับ โอเคพอหลบขุนเสร็จตอนนี้ขึ้นขุนเพราะว่า เป็นการที่จะเตรียมพร้อมที่จะ เอาขุนขึ้นไปบล็อก center อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับประมาณนี้นะแล้วพอเสร็จตรงนี้ก็จะต้องกินใช่ไหมครับเรือลุกขุนขึ้นนะครับ เรือเข้ามาจับโอ้โห เป็นไงครับ คือมันดีมากนะเป็นแต้มระดับ เอ ไอ นะสมมติว่าตอนนี้ก็ต้องเอาเรือกดแหละพอเรือกดเสร็จก็เรือลุกนะครับขุนถอย โคนลุกขุนถอยโอเค พอจังหวะนี้เสร็จเราก็เราก็เดินมากลับมา ดี ห้า นะครับ เพราะว่า เราขู่ว่าจะจะกินจะกินอะไรแบบนี้นะครับพอเซนโนรีก็จะต้องแบบโอเคผูกไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้จะโดนกินสองแล้วเพราะว่าตอนนี้ทำท่าจะจะขู่ละจะขู่ละ ที่ตรงนี้ก็ต้องผูกก่อนพอผูกเสร็จเราก็เปิดลุกนะครับ พอลุกพอขุนลงแล้วก็ขุนติด ขุนลง ก็ กินนะครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่ อ่าช็อตนี้จะลุกอีกทีนึง แล้วก็กิน นะครับเราก็จะเห็นว่าเอามาแปลว่าจะ completely winning นะครับเพราะว่าขุนดักขุนขาวติดอยู่ในมุมนะครับก็คงจะได้ไม่หงายสามตัวแล้วก็บีบชนะปลายกระดานได้ไม่ยาก มาเป็นต่อบวกสามนะครับแต่ว่าเออมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผมก็เลยไม่เห็นนะนี่คือผมคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าด้วยความที่เป็นเกม rapid นะเวลามันน้อยผมก็พอคิดได้ไม่สุดถ้าคิดต่อไปเวลาก็จะตกไปเรื่อยๆ มันก็เสี่ยงนะครับก็เลยโอเคตัดสินใจที่จะไม่เดินนะครับแล้วก็เดินแต้มธรรมชาตินะครับถอยเม็ดเอาไอเดียเดิมนะที่จะไปแทงม้าค่อยๆหมุนตัวเซนองดีก็ขึ้นเม็ดมารับผมไปเม็ดไปนะครับเซนองดีเอาเรือออกมาเออทีนี้ประเด็นปัญหาคือว่าเดี๋ยวจะมีเรือตรงนี้มาปวดนะครับถ้าถอยม้ามานี่ก็จะโดนเรือปวดแล้วก็ ไม่ค่อยกูดเท่าไหร่ก็เลยต้องถอยเม็ดกลับนะครับเพราะถ้าไม่เห็นไอเดียเรือตีหนึ่งเนี่ยผมถอยม้าเนี่ยสมมติว่าตอนนี้ไม่เห็นไอเดียเรือตัวนี้ผมก็สามารถที่จะนี่ไม่แล้วก็ไม่เข้าไปแล้วม้าไปอยู่ตรงนี้แล้วก็จะเป็นต่อมานะครับแต่ที่เซนองดีรู้ทัน เม็ดถอยเรือเรือแฝงไปมานะครับ มาจับ ตัวนี้เป็นการโยกตัวนะครับผมขอเดินไปเร็วๆนะครับอันนี้จับเบี้ยนะครับ ที่จะกินฟรีเซนองลีก็ต้องผูกไว้ผมถอยมาใหม่โอเคมาจับ สรุปมาอ่าผมปาเม็ดแล้วช็อตนี้กินไม่ได้นะครับเพราะถ้ากินปุ๊บเนี่ย เตรียมจะคล่อมนะครับหลบไม่ได้ด้วยนะครับเพราะว่าขุนอยู่ตากดต้องผูกโคนไว้นะครับขุนหลบก็โคนค่ะไม่หลบก็โดนแทงคล่อมเซนองลีก็เลยรู้ทันนะไม่กินเอาเรือมากด ขึ้นขุนเรือหลบ ช็อตนี้ผมด้วยความที่เหลือเวลาน้อยนะต้องสรุปมานะถ้าเกิดฝืนต่อไปอาจจะแพ้เวลาได้ก็เลยกินโคน กินแล้วก็ได้เป็นต่อเบี้ยหนึ่งตัวนะครับแต่ว่าไม่เพียงพอลุกผมได้พอดีนะโคนเกือบตายนะครับลุกขุนขึ้นเรือผูกพอดีนะครับผมเห็นว่าช็อตนี้ก็โอเคมาเสมอละเบี้ยตัวเดียวแลกอะไรไปมันไม่เพียงพอเนาะก็เลยวัดใจลุกให้เพื่อเพื่อหลบมาตานี้เพราะว่าถ้าหลบมาตานี้อาจจะแพ้ได้นะครับเพราะเช่นถ้าหลบมาตานี้ก็จะเราสามารถที่จะ อาจจะ อาจจะกินได้เลยนะครับ อ่าประมาณนี้เลยนะอาจจะอาจจะเวนี้เลยกินแล้วก็ แล้วก็ ตานเอาไว้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เผื่อๆนะครับในนี้เซนองรีรู้ทันก็เลยในเกมก็เลยขึ้นขุดแล้วก็เลือกสีสามแล้วก็ ที่เหลือก็เล่นกันอีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็เบียดเบียดนิดหนึ่งผมก็ได้เบียดอีกนิดหน่อยแต่ก็เสมอกันนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามเพจคุยหมากรุกกับเซียนบอลทางเพจ Facebook และ GMwarot ทาง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะลงคอร์สเรียนของผมได้เพื่อศึกษาท่อนแยกต่างๆในรูปต่างๆอย่างเจาะลึกนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในเกมที่ว่าเออถ้าถามว่าม้าเทียมสู้ม้าขวาได้ไหมก็อย่างที่เห็นครับก็สามารถเลยครับเป็นต่อแล้วก็ถึงชนะเลยแต่ว่าอาจจะต้องมีเวลานิดนึงนะแต่ถึงแม้จะไม่ชนะก็ได้เปรียบทั้งเกมนะครับโอเคครับสวัสดีครับ